อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะส่งคณะกรรมการของเราไปหนึ่งท่านคือเจ๊จอย ให้เจ๊จอยไปดูว่าใครแต่งตัวที่คล้ายพญางูให้เจ๊จอยคัดสรรออกมา <laughs> 6 คน ให้เจ๊จอยคัดออกมา6 คน เจ๊จอยให้เดินมาเลยไม่ต้องคัดแล้วรู้ตัว เจ๊ออดใครอีกจ๊ะ เจ๊กบ เรียนเชิญฮะ4 หมายเลขนะครับ ขอเสียงปรบมือให้นางแบบของเรานะครับ
ชมเอ่ย
ปรบมือปรบมือ อ้าวแม่มดตะนอยมาด้วย ทั้งหมด5 องค์กับอีก1ตัว ตอนนี้เดี๋ยวเราให้นางงามเราเดิน วันชาติพร้อมนะเดี๋ยวเราให้นางงามเราเดินเปิดทางเปิดทางนะฮะเปิดทาง เดี๋ยวเราจะให้นางงามเราเดินโชว์ตัวเดินไปแล้วก็เดินมานะครับ หมายเลข 1เด็กหญิงโจโจ้ แก๊งนางฟ้าส่งเข้าประกวดขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า เดินเลยนะฮะเดินเดินเดิน
ชมเอ่ยชมงามอารามเพชรและตรึง
หมายเลข 2เจจุ๊บแจงตะแคงข้างรั้ว
เจ้าเจ ล่องดิ่งเสน่ห์
ลาลีส่งเหงหีบส่งเข้าประกวด
เดียวได้ชมสมัครพี่โล
ขอเสียงปรบมือนะครับ เพราะว่า เสียงปรบมือของทุกท่านจะเป็นการตัดสินการเข้ารอบนะฮะ หมายเลข3เจออสแอด เจ้าของร้านไม้กวาดเทอร์โบส่งเข้าประกวด เดินให้เต็มที่นะฮะเพราะว่าวันนี้ เราจะมีทั้งหมด50 รางวัลนะฮะ เดินไปนะฮะเดินไป
เวลาเดิน
หมายเลข4
สวนกันอย่าเหยียบชายผ้ากันนะฮะ
เจ๊กบ อกอก เจ๊จอยส่งเข้าประกวด หมายเลข5อีภูศรีสยาม เจ๊แต๋วซ่อมดอกไม้ส่งเข้าประกวด เรียนเชิญนางงามของเรามายืนเรียงเหมือนเดิมนะฮะ โอ้โหนี่สวัสดียังมีมารยาทมาก สงสัยจะเสียสูตรไปหน่อย อ้าว ล้มไปแล้ว
หมอขวดหมอขวด หมอขวด ให้ใครพยุงนางงาม
อย่ามาว่านางไอ่ของผมนะฮะ นี่ดูน้องหมีภูดูน้องหมีภูนะฮะ น้องหมีภูหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมีภูหมุนหน่อยเอ๊ ดูเดินด้วยนะฮะจิ๋วแต่แจ๋วนะฮะ โอ้โห อะดนตรีเงียบเถอะ เงียบเงียบดนตรี ต้องมีตอบคำถามไหมพี่พญา ต้องมีตอบคำถามไหมฮะ
เดี๋ยวแค่เดินก็เหนื่อยแล้ว รีบๆหน่อยหมอขวด
ทำไมฮะ
ดูน้องจุ๊บแจงก่อน
ทำไมฮะ
ใบสีบนหัวแห้งหมดแล้ว
<laughs> แล้วดูหมายเลข3นะฮะหมาย
เป็นยังไงฮะ
เลข3มีไฟด้วยนะฮะลงทุนมาก
โอ้โห
เพราะว่าถ้าเปิดนานกว่านี้สงสัยไฟจะลุกนะฮะผมก็มองไกลๆผมก็ว่าเลยแบบแป๊บแป๊บแป๊บอ๋อ เอาไงต่อฮะพี่พญา
รางวัลมีทั้งหมด1รางวัลใหญ่นะฮะที่ได้
ครับผม
นางฟ้าจำแรงที่สวยงามที่สุดจะได้รางวัล
ครับจะได้รางวัล
100 บาทนะฮะแต่
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเรียนเชิญ ใครให้ใครเป็นครับผู้ใหญ่โบ้เรียนเชิญผู้ใหญ่โบ้ฮะ ผู้ใหญ่ครับเรียนเชิญด้วยความเคารพเลยนะฮะ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้
แต่ผมบอกก่อนนะฮะผู้ใหญ่โบ้อย่าเลือกหมายเลข3นะเพราะเมียผู้ใหญ่นะเนี่ย เรียนเชิญผู้ใหญ่มานั่งนะฮะเรียนเชิญผู้ใหญ่มานั่งที่เก้าอี้รับรอง
บอก
ข้างท่านหญิงจอยนะฮะ วันนี้ท่านหญิงเดินทางมา
ยังไง
สู่พิธีถือว่าเป็นเกียรติมาก
ยังไงก็บอกไปยัง
นะครับ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันประสูตินะฮะ
เกิดพอเกิด
อ๋อวันคล้ายวันเกิด
ยังไงบอกไปประกาศไปก่อนกับนางฟ้าทุกท่านเลย นะครับ
ประกาศนะครับ ในวันนี้นะฮะ
บอกว่าลงทุนแต่งตัวไปคนละ 3,000 4,000 เนี่ยได้แน่นอน
เท่าไหร่เจ๊แบมเท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเราเอารางวัลท้ายๆก่อนมีกี่รางวัลฮะ มีกี่รางวัลพี่พยายามสวย
พยายามสวย
อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะให้ผู้ใหญ่ตัดสิน
ครับ
วันชาติมิวสิกสาวบางโพ ชะเฮ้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  ชิชา
คิวโก้
ตาโก
ผมยาวต้องตาโอ้
ผมยาวต้องตาโอ้สาวบางโพนี่โก้จริงๆ
อาซาบะ
ยิ้มมีเสน่ห์แค่เกินบอกกันทักใครก็ได้ช่วยไปทุกสิ่ง
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งได้แต่เปรียบเทียบสาวบาง
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้แต่เปรียบเทียบสาวบางโพ ตั้งสะโพกโอเป
โอ้เจ้ ไม่น่าเลยมันหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่ก็จริงๆ สาวบางโพนี่ก็จริงๆสาวบางโพนี่ก็จริงๆสาวบางโพนี่ก็จริงๆ
กับยืนสู่ท่าเดิมนะฮะนางงามยืนโพสท่าท่าเดิมนะครับ ต่อไปเราจะให้นางงามได้แสดงความสามารถ คือสวดมนต์นะฮะให้เจ๊จอยนะครับ
งั้นเชิญนางนี่
อ่ะ ให้ผู้ใหญ่โบ้ เดี๋ยวเราจะบอกก่อนว่ารางวัลนางงามพยายามสวยเนี่ยคืออะไร พยายามสวยคือแต่งยังไงก็ไม่สวย ให้ผู้ใหญ่เลือกเอา แต่งยังไงก็ไม่สวย
ผู้ใหญ่ครับเลือกเสร็จแล้วเชิญนางงามขึ้นเชิงตะกอนได้เลยนะฮะ
ก็เพราะว่าเราจะมีพิธีเปิดเมรุใหม่พอดี
วันนี้เป็นการตัดสินใจ วันนี้เป็นการตัดสินใจที่ยากมากนะครับ ผู้เข้าแข่งขันทั้ง5ท่านเนี่ย
ครับ
ความสามารถเก่งทั้ง5คนนะครับ
ครับ
แต่ว่าเรามีรางวัลจำกัดนะครับ
ครับ
ไม่มีการเข้าข้างลำเอียงนะครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นรางวัลอะไรนะครับ
พยายามสวยครับผู้ใหญ่
อันนี้ ผม ในส่วนตัวนะ ต้องการดาวรุ่งพุ่งแรงครับ
ครับ
น้องภูครับ
น้อง น้องภูโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อั นนี้เผาเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้เผาเลยใช่ไหม
โอ้โหอันนี้เผาจริงไม่ต้องเผาหลอกเลยนะ
เฮ้ยเอาเสื้อกั๊กไปกูก็เล่นตลกเดี๋ยวเฮ้ย นี่ขอเล่นตลกสักวันนะ
เพราะผมชอบผู้ใหญ่ ผมชอบผู้ใหญ่ 1,000 บาทนะฮะ
อันนี้เป็นดาวรุ่งเป็นทุนการศึกษานะครับ
ครับทุนการศึกษานะลูก
พวกพี่ๆก็ให้อภัยนะครับ เขาเผาหนูเลยนะครับเมื่อกี้นะ ขอบคุณพี่พยาด้วยนะครับ
อ่ะปรบมือ ครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่นะ
เอาเต็มไว้เอาไว้ทำนมนะครับ
อีกหนึ่งรางวัลนะฮะเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่คือรางวัลชนะเลิศ เอาที่ผู้ใหญ่คิดว่าสวยที่สุดและถูกตาต้องใจผู้ใหญ่ที่สุด ไม่ต้องเกรงใจว่าจะเป็นแก๊งนางฟ้าหรือจะเป็นอะไรทั้งนั้นขอให้ผู้ใหญ่ใช้ตาของผู้ใหญ่เลือกที่ถูกใจผู้ใหญ่มากที่สุด เรียนเชิญผู้ใหญ่เลยนะฮะ
เบิร์ดเอาเสื้อไปเก็บเดี๋ยวเว้ยเล่นตลกเดี๋ยวเว้ย คืออันนี้ผมก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้เด็กสตรีมีครรภ์ระวังนิดนึงนะครับวันนี้ จุ๊บแจง ไม่ใช่ ครับนะครับ จุ๊บแจง วันนี้ผมขอให้โจหนึ่งวันนะครับ
เจโจได้นะฮะ รับมอบ
ชมว่า อันนี้คือตัดสินจาก
ฟังให้จบ
ความจริงๆครับก็ ดุลพินิจคณะกรรมการแล้วก็ วิทยาว่าแต่งตัวให้เข้ากับงานว่าใคร
ครับ เบสเอ้ยพอแล้วลูกไม่ต้องเผาแล้วพอแล้ว
สัตว์ ไอเบสมึงจะเผากูเหรอเฮีย
<laughs>
เอ้ยตั้งวงตลกหรือไม่นะครับ รับวงตลกไหมครับพี่ยาครับ
พี่ยา
พอค่าชุดไหมครับ3,000เนี่ย
พอ
ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับก็
ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทุกอย่างก็ทีมงานพี่โก้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ว่า มาร่วม อยู่ทีมงานด้วยกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่พิยาด้วยนะครับให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะฮะขอบคุณครับ
ก็ทีมงานพี่ ครับ อันนี้คุยกันแล้วนะครับ120นะครับ
แล้วก็บอกไปยังน้องโจวี่นะฮะ
อันนี้คือแม่งานผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจนะครับจุ๊บแจงสวยทุกคนนะครับ
โจวี่ ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่ครับ บอกน้องจุ๊บแจงด้วยผมฝากบอกด้วยอันนั้นที่ได้ไปเป็นทั้งรางวัลและค่าแรงทั้งปีนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้คือค่าแรงทั้งปีเลยนะครับ11 12 13 14ไม่รับแล้วนะครับแม่ โอเคครับก็สนุกกันตามหอมปากหอมคอนะครับเนาะใครเครียดช่วงพรกช่วงนี้เราก็ กาดจะตกนะครับนะแล้วก็ดูแลสุขภาพทุกคนนะครับ ก็อันไหนที่ว่าไม่ได้ปิดงานนะครับ คืออย่างนี้ว่าทำไมมาว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาทุกครั้งคือตอนนี้เราจะมีพรกควบคุมอยู่นะครับก็เราก็ มันยังมีโรคที่ว่าเราจะต้องดูแลร่างกายทุกท่านนะครับ เราก็ อยากให้ทุกท่านแข็งแรงแล้วก็พี่ปิยาก็ ดูแลพวกเราอยู่แล้วแหละนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทีมงาน พี่ปิยาแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับทุกคนนะครับ